สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวไกด์ Necro สาย PvP พอดีมีหลายท่านถามเข้ามาให้ช่วยไกด์ให้ดูหน่อย โอเค จะพูดถึง skill ที่เลือกใช้ อุปกรณ์ regen ที่ผมสวมใส่ แล้วก็ไอเทมเซตเขียว อัญมณีแล้วก็พารากอนนะฮะ skill ที่ผมเลือกใช้เป็นเซต skill 4 อันนี้นะครับ อันแรกจะเป็น Bone Armor Bone Armor เนี่ย เวลาเรากด มันจะสร้างเกราะให้เราดูดซับ damage เกราะอยู่นาน 12 วินาที cooldown 20 วินาทีครับ แล้วก็ที่ดีของมันก็คือเพื่อนในรัศมีรอบๆได้เกราะด้วย ส่วนตัวผมว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ Bone Armor เนี่ย อันที่2ที่ผมเลือกใช้ Bone Wall Bone Wall เวลาเรากดใช้มันจะเป็นคล้ายๆกำแพงออกมาแนวนอน วางตั้งไว้ที่พื้นก็คือศัตรูหรือเพื่อนเราจะเดินผ่านมันไม่ได้ แล้วก็เวลา skill ที่เป็น damage พุ่งเข้ามาครับ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่พุ่งเข้ามาหาเรา ถ้าติดกำแพงอาจจะผ่านมาไม่ได้เลย มันก็คือเหมือนบล็อกให้เรา สามารถเก็บได้3ชาร์จ อันที่3ที่ผมเลือกเป็น Bone Spike Bone Spike เนี่ย มันจะยิงออกไปเป็นเส้นตรง สามารถชาร์จได้ ถ้าเราชาร์จนานระยะก็ไกลขึ้น แล้วก็มันจะเป็น damage พร้อม CC คือ stun ด้วยในตัว ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ ยิง damage เป็นก้อนแล้วก็ stun ด้วย ดีดีดีมากครับ skill ที่4ที่ผมเลือกเป็น Wraith Form Wraith Form อ่ะ เวลาเรากดใช้อ่ะ ตัวเรามันจะกลายเป็นผีสีฟ้าๆ สามารถวิ่งออกมาทะลุทุกอย่างออกมาได้หมดเลย แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย 50% Movement Speed จะเพิ่มขึ้น แต่เวลาวิ่งอ่ะ ออกมาเวลากดใช้ให้ระวังหน่อยนะครับ อย่าไปกดโจมตีนะ กดโจมตีนี่กลับร่างเดิมเลยนะ โอเค เรื่องต่อไปเป็นชุดแล้วกันครับที่ผมสวมเลือก Legendary ที่ผมเลือก ชิ้นแรกเลย No Mouse Fade เหตุผลที่ผมเลือกอันนี้ก็ผมชอบ skill skill ของเขาเป็น Bone Spike มันจะถูกอัพเป็น Bone Spike ที่ยิงออกไปเป็น3แฉก แล้วก็น็อกศัตรูขึ้นไปบนอากาศ คล้ายๆ stun แหละครับ แต่มันจะเป็นน็อกขึ้น แล้วก็ยิงออกไปเป็น3แสก 3แสกค่อนข้างไกลนะ ไกลแล้วก็เก็บได้2ชาร์จด้วย ส่วนตัวผมมองว่าเป็น skill ที่ทำ damage พร้อม CC แล้วก็รุนแรง damage ได้เป็นก้อนใหญ่เลย แรงที่สุดของ Necro เราครับ เป็น skill โจมตีที่แรงที่สุด ชิ้นต่อไปเสื้อ Ex Human Backbone เหตุผลที่ผมเลือก Ex Human Backbone Ex Human Backbone มันเปลี่ยน Bone Wall ของเราจากปกติ มันจะเป็นกำแพงที่ตั้งออกมาแนวนอน กันคนผ่าน การ skill ผ่าน ตอนนี้มันจะกลายเป็นแท่งเสา แท่งเสาเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาจากพื้น แล้วทำให้ศัตรูอ่ะที่โดนน็อกขึ้นไปบนอากาศ ก็คือเหมือนท่ามันจะเหมือนหงายหลังนะครับ น็อกขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูด้วย damage ค่อนข้างพอสมควรนะ แต่ไม่แรงเท่า Bone Spike แต่มี damage ค่อนข้างพอสมควร แล้วก็ slow ศัตรูที่อยู่รอบๆเสาทั้งหมด ชิ้นที่ 3 ที่ผมเลือกใช้เป็น Grave Dirtweight Grave Dirtweight ดียังไง Grave Dirtweight มันจะเปลี่ยน Bone Armor เราครับ เวลากดแล้วที่มีเกราะ มันจะทำให้ Bone Armor เราอะ immune effect ที่ทำให้เราถอยออกจากตำแหน่งของเราอย่างพวก knockback อย่างเงี้ย เวลาเราใช้ Bone Armor เราจะไม่โดน knockback เลย คือจะไม่โดน CC ประเภทนั้นเลย เราจะไม่มีทางกระเด็นออกจากตำแหน่งที่เราอยู่ แต่ว่าต้องใส่ก่อนนะ ไม่ใช่โดนก่อนนี่ช่วยไม่ได้นะครับ ชิ้นที่ 4 ที่ผมเลือก Proximal Fear Proximal Fear ดียังไงที่ Proximal Fear มันจะเปลี่ยน skill Wraith Form ที่เราแปลงเป็นผีสีฟ้าๆฮะ มันจะกลายเป็นผีสีม่วง ผีสีม่วงเนี่ย เวลามันวิ่งออกไปแล้วมันชนศัตรูหรือผ่านศัตรูคนไหนก็แล้วแต่ ศัตรูตัวนั้นมันจะติด Fear Fear ก็คือทำให้ศัตรูอ่ะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ 3 วินาที ก็คล้ายๆ stun นั่นแหละฮะ แต่ว่ามันก็จะยืนเฉยเหมือนกันอ่ะ 3 วินาที มี damage ด้วยเล็กน้อย ชิ้นที่ 5 ที่ผมเลือก เป็น Bright Maul Bright Maul ดียังไงทำไมผมถึงเลือก Bright Maul ดียังไง Bright Maul ทำให้ Bone Spear คือท่าโจมตีปกติของ Necro นะครับ กลายเป็นยิงแล้วติดพิษ ทุกครั้งที่เขายิงออกไปแล้วโดนศัตรู ศัตรูจะติดพิษ 3 วินาที สามารถ stack ได้เรื่อยๆนะ ก็คือโดนแล้วติด โดนแล้วติด ก็คือเด้งไปเรื่อยๆ ข้อดีของ Bone Spear ก็คือมันยิงเป็นเส้นตรงค่อนข้างไกลนะ ทะลุด้วย ทะลุโดนคนแรกโดนคนที่ 2 ทะลุด้วย ชิ้นสุดท้ายที่ผมเลือก เป็น พายอารัว พายอารัว พายอารัวจริงๆแล้ว Legendary Skill ครับผมไม่ได้ใช้นะ มันจะเปลี่ยน Bone Wall อ่ะ ให้เข้ากับ Soulfire Soulfire คือท่ายิงปกติท่าหนึ่งของ Necro เวลา Necro ใช้ Soulfire ยิงไปทางทิศทางที่มี Bone Wall ครับ Bone Wall นั้นอ่ะ มันจะกระจาย damage ออกมารอบๆตัวเอง คล้ายๆ damage เป็น dot กับศัตรูที่อยู่รอบๆตัวทั้งหมดเลย มันจะติด dot ก็คือเลือดเด้งเรื่อยๆ อันนี้ก็ แล้วแต่คนนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนมาใช้ได้ตามสถานการณ์ที่เราสู้ ก็เลือกเอา ปรับเอา โอเค เรื่องต่อไปเป็น Legendary Gem Legendary Gem ทั้งหมด 6 เม็ดที่ผมเลือก เม็ดแรกเลยเป็น Blood Soak Blood Soak เนี่ยเป็น Legendary Gem ที่ยอดนิยมที่สุด คนใช้มากที่สุด แล้วก็ทุกอาชีพคิดว่าใช้หมดทุกอาชีพ Blood Soak ดียังไง Blood Soak จะเพิ่มทั้ง damage ให้เรา Blood Soak จะเพิ่ม Movement Speed ให้เรา Blood Soak คือ gem ที่ ใช้สำหรับโจมตีทุกอย่างครับ ดีครับดีดีมาก เม็ดที่ 2 ที่ผมเลือก Seeping Bile Seeping Bile ดียังไง Seeping Bile เวลาเราโจมตีธรรมดา ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีธรรมดามันมีโอกาส 4%ที่ทำให้ศัตรูติดพิษ ความแรงของพิษมันเท่ากับ 65%ของ base damage เรา จะติดไป 6 วินาทีครับ แล้วก็ จะลด Movement Speed ศัตรูด้วยอีก 24%แล้วก็ศัตรูที่ติดพิษเวลาตายเนี่ยฮะ เวลาศัตรูติดพิษตายเขาจะกระจายพิษจากตัวเขาอะไปให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ ข้างๆด้วย ก็คือติดต่อกันเป็นไวรัส เม็ดที่ 3 ที่ผมเลือก เป็น Blessing Blessing ดียังไง Blessing อ่ะ เวลาเราโดนโจมตี เวลาถูกโจมตีมีโอกาส 20%ที่มันจะปล่อย damage ออกมาครับ ใส่ศัตรูโดยรอบเลย damage เนี่ยมันจะแรงเท่ากับเลือดเราที่เหลืออยู่ในตอนนั้นนะครับ 28%แล้วก็ ใน 6 วินาทีหลังจากนั้นอ่ะ เราจะโดน damage น้อยลงอีก 16%มีผลทุกๆ 20 วินาทีครับ เป็นหนึ่งใน gem ที่ผมชอบนะ Blessing นะ เม็ดที่ 4ที่ผมเลือก Howler Call ดียังไง Howler Call ทุกๆครั้งที่เราโจมตีปกติ มันจะมีโอกาส 10% ครับ ที่เราจะปล่อย คล้ายๆหมาป่าครับ มันจะเป็นตัวดำๆแดงๆ จะเป็นหมาป่าวิ่งออกมาเลย มันจะพุ่งมาเป็นเส้นตรงใส่ศัตรู คือค่อนข้างไกลนะ มันวิ่งออกไปไกลพอสมควร damage ก็คือ 360% ของ base damage เรา ใส่ศัตรูตลอดลายที่มันวิ่งเลยเนี่ย ชนใครก็ทำ damage ทั้งหมด แต่ว่าจุดดีของมันที่สุดไม่ใช่แค่ damage ก็คือมันสามารถ stun ศัตรูได้ 3 วินาที มีโอกาสเกิด 48% ก็คือค่อนข้างสูงนะ เวลาโดน stun 3 วินาทีนี่นานนะ ตายนะ ตายนะ นาน เม็ดที่ 5 ที่ผมเลือก Bottle Hope Bottle Hope ดียังไง Bottle Hope อ่ะ เวลาเรา buff ตัวเอง เวลาเรา buff ตัวเองด้วย skill ของ Necro คือ Bone Armor อย่างเงี้ยครับ เวลาเรา buff ใส่ตัวเองเราจะเพิ่ม Movement Speed แล้วก็ damage ที่เราเพิ่มทั้ง 2 อย่างเลย แล้วก็ลด cooldown skill อีก 6% ชิ้นเม็ดที่ 6 ที่ผมเลือก เม็ดที่ 6 คือ Chip of Stone Flash Chip of Stone Flash ดียังไง Chip of Stone Flash อ่ะ เวลาเราโจมตีศัตรูด้วย skill ที่เรียกว่า Lost Control ทั้งหลายเนี่ย skill Lost Control ทั้งหลายก็จะมี Fear Freeze Stun พวกนี้ครับ ที่ทำให้ Lost Control อ่ะ มันจะทำให้ศัตรูติด debuff debuff เนี่ยมันคือระเบิด มันจะติดไว้ที่ตัวเขาเลย ความแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 45% แรงสูงสุดที่ 450% อยู่ที่ว่าเขาโดนโจมตีเยอะแค่ไหน ยิ่งโดนเยอะมันจะ stack ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งมันจะระเบิด เวลามันระเบิดแรงครับ แรงแรงมากนะ ผมไม่ค่อยเห็นใครรอดนะจริงๆ เวลามันระเบิดเนี่ย ทุกๆ 20 วิจะใช้ได้ 1 ครั้งครับ โอเค เรื่องต่อไปจะพูดถึงไอเทมเซตเขียว ไอเทมเซตเขียวจริงๆแล้วมันมีเยอะนะฮะ ใน Diablo Immortal เนี่ย แล้วแต่คนนะ ผมว่าแล้วแต่คนเลือกอะว่าชอบเซตไหน ชอบอันไหน อะไรยังไง ส่วนตัวผมนะ ผมเลือกเซต Mountebank เหตุผลที่ผมเลือกเซต Mountebank เพราะว่ามันทำให้ผมทนขึ้นอะผมชอบอะไรที่มันไม่ใช่แรงอย่างเดียวครับ คือทนด้วยก็คือยืนให้นาน ยิ่งเรายืนนานเราก็มีโอกาสทำเกมมากขึ้น เซต Mountebank 2 ชิ้น มันจะ เวลาโดนโจมตีครับมันมีโอกาส 20% ที่มันจะสร้างโล่ขึ้นมาให้เรา โล่ที่ดูดซับ damage ได้เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาให้เรา และดูดซับได้เท่ากับจำนวนMax HP ของเรา 13% จะสร้างขึ้นมาแล้วก็ทุกๆ 9 วิ โล่จะสร้างมาได้ครั้งหนึ่ง เมื่อเราครบ 4 ชิ้น เมื่อเราใส่ 4 ชิ้นเนี่ย ไอ้ 13% เมื่อกี้ มันจะขึ้นมาเป็น 33% เลยขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาเยอะพอสมควร แล้วพอเวลาโล่คงอยู่นะครับ เราสามารถเดินทะลุศัตรูออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดกันไม่ต้องถูกันก็คือเดินผ่านมันออกมาเลย ก็คือจะถอยจะหนียังไงคือก็ออกมาได้เลยไม่ต้องมาเดินถูเดินติด 6 ชิ้น 6 ชิ้นนี่ยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าต้องไปใน Hell 4นะครับ 6 ชิ้นต้องเปิดตอน Hell 4แล้วก็ อัญมณีที่ผมขึ้นรูปไปให้ พร้อมกับ เซต Mother Bank ถ้ามีคนสนใจอยากจะลองฟาร์มดูผมขึ้นสถานที่ไปให้ ส่วนอัญมณีเนี่ย ผมบอกตรงมันแล้วแต่คนนะแล้วแต่ คนชอบเหมือนกันคือมัน เลือกจะบิวได้ครับมันไม่ตายตัว อยากจะบิว แบบไหนเราเลือกได้ แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน status ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่าง Armor นี่คือเกราะแหละครับทำให้เราโดน damage เบาลงอันที่เข้าใจกันง่ายๆเลยก็คือทำให้เราโดน damage เบาลงนี่แหละ ส่วน Armor Pen Armor Pen ก็คือยิงเขาแรงขึ้นเข้าเกราะเขามากขึ้นก็คือจะ ignore เกราะบางส่วน ยิ่งเราเยอะเราก็หักล้างกับ Armor เขามันไขว้กัน Armor กับ Armor Pen น่ะ มันจะไขว้กัน Armor คือของเรา Armor Pen คือยิงเขามันก็จะไขว้กันครับทั้งคู่ทั้งสอง status Potency คือ status ที่ทำให้ศัตรู ติดพวก debuff ของเรานานๆ เพิ่มขึ้นระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับหักล้างกับ Resistance เหมือนกัน คล้ายๆกับ Armor กับ Armor Pen เหมือนกัน Resistance คือป้องกัน เราก็จะป้องกันสิ่งที่เขาทำมาเหมือนกันอย่างเช่นลดระยะเวลาที่เราจะเกิด อย่างเช่นเราโดน stun 3 วิอาจจะเหลือ 2.8 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะหักล้างกันระหว่าง Potency กับ Resistance เหมือนกันมันก็จะไขว้กันเหมือนกัน เหตุผลที่ผมเลือก Resistance มากกว่า Potency เพราะว่า ผมเลือกที่จะป้องกันตัวเองมากกว่าที่จะทำเขาผมคิดว่ามันโอเค เรื่องสุดท้าย เรื่องสุดท้ายเป็น Paragon ครับ Paragon เนี่ย ถ้าจะให้พูดเลย มันค่อนข้างตายตัวเลยนะ อันเนี้ย ไม่เหมือนอัญมณีไม่เหมือนกับเซตเขียว Paragon คือตายตัว ถ้าจะเล่น PVP Paragon ต้องเป็น Gladiator เท่านั้น ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะ ต้องเป็น Gladiator เท่านั้น ทุก skill ที่เราอัพใน Gladiator มันเหมาะกับ PVP ทั้งนั้นครับ แล้วก็มี skill ที่ดีที่สุดเลยที่ควรอัพไม่ควรพลาดเลยก็คือ Cheat Death Cheat Death เนี่ยเวลาเราตายอ่ะ เวลาเลือดเราหมดอ่ะ เราจะอยู่เฉยๆกับที่ 3 วินาที หลังจาก 3 วินาทีนั้นที่เราขยับไม่ได้อ่ะ มันจะ Recovery เลือดเราขึ้นมาอีก 60% แล้วก็ cooldown 120 วินาทีก็คือ 2 นาที 2 นาทีนี่ไม่นานนะ ใน BG นี่แป๊บเดียว 2 นาทีอ่ะ เป็น skill ที่ทำให้คุณตายได้รอบหนึ่งเลย แล้วเลือดก็เด้งขึ้นมาตั้ง 60% ด้วย เป็น skill ที่ดีครับ ควรอัพ Gladiator จะอัพตามผมเลยก็ได้ หรือว่าจะอัพไปทางที่ถนัดก็ได้ เพิ่มอะไรลดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมอยากให้ขอไว้ท่าหนึ่งคือ Cheat Death ใส่ไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊ก Active ตรงนี้นะ ถ้าไม่ติ๊กนี่แปลว่าไม่ได้ใช้นะ อัพไว้เฉยๆแต่ไม่ได้ใช้นะ อย่าลืมติ๊กนะครับ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งลืมไปเลย Paragon Paragon เวลาจะ reset Paragon นะครับ มันมี cooldown 7 วันนะ เวลาจะ reset Paragon เนี่ย จะกด reset คิดดูดีๆนะครับ วางแผนดีๆก่อนนะ cooldown 7 วันนะ โอเคครับ วันนี้ก็ถ้ามีเท่านี้ครับผม ถ้าชอบคลิปที่ผมทำแล้วก็ชอบดูผม PVP Necro ก็สามารถกดดูได้ที่ช่องได้เลยนะครับ ผมจะคอย PVP และอัพลงให้ แล้วก็ถ้าชอบสิ่งที่ผมนำเสนอรบกวน กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ